นี่ก็คือการไล่แมลงของเขา ชนิดหนึ่งนะครับนี่ ถูกใจเขาเลยนะครับ ดูอาหารมาให้จะสนใจไหมนะครับตายังกับไข่ห่านนะครับดูนะครับ ดูดวงตานะครับ ใหญ่เหลือเกิน เป็นไหนตาตกมันยัง เดือนไหนครับ เดือนพฤศจิ หายดีหรือบ่ตา หายดีหรือบ่ บ่ยังติดติดขัดอยู่ โรคอันไหน โรคอะไร สวัสดีนะครับผม หายไปนานนะครับสำหรับพัง โรคเก้าอ๋อมาท่านหอดซิปดอกว่าเป็นยัง <laughs> สวัสดีนะครับพามาเยี่ยมรับชมอีกหนึ่งนะครับเชือก พังพลอยสาวสวยหางกุดนั่นเองนะครับ วันนี้มาเจอคุณตาเอาออกพอดีนะครับออกจากป่านะครับ อยู่ด้านหลังนะครับที่เดินมาเมื่อกี้นะครับนู่นเลยนะครับตอนกลางวันก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนกลางคืนก็ มาอยู่ตรงใกล้บ้านนะครับ พามาเยี่ยมมารับชม นะครับ สาวสวยอีกหนึ่งเชือกนะครับ ก็ไปทับมาแล้วก็รอติดตาม มิเล มีจำเสียงได้นะครับ อีกหนึ่งเชือกนะครับ พังพลอยพังพลอย เอาน้ำก็ดีอยู่ครับทั้งบ้าน ครับ ของตาได้ไปไหนถ่วมบ่ ของตามีถ่วมเลยบ่ บ่ได้อยู่ทั้งพี่เนาะ ใจเย็นแม่สาวน้อยใจเย็นแม่สาวน้อย ไปกลับลังไป กลับลังไป นี่แหละครับอีกหนึ่งสาวสวย พังพลอยนะครับก็อยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ บริเวณนี้นะครับ ก็ คุณทรายก็น่าจะมีทรายมาให้เล่นนะครับคุณตาน่าจะมีทรายมาให้เล่นนะครับนะ คุณตาได้มีทรายมาให้พังพลอยเล่นอยู่นะครับ หุ่นอ้วนกลมเหมือนเดิมนะครับท้องเขาก็ อย่างใหญ่เลยนะครับ ก็ มีอาหารมา รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มีอาหารมารอแล้วนะครับสำหรับพังพลอยนะครับ อีกหนึ่งเชือกนะครับที่ผมถ่ายประจำนะครับ ก็จะแวะเข้ามาเยี่ยมเขาบ่อยๆนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ยุ่งหลายบ่ตา ยุ่งหลายบ่นี่ บ่ได้สุมไฟให้เขาเนี่ยบ่ บ่ถ้าถึงเวลา แม่ครับฝนเพิ่งหยุดได้2 มื้อนี่ ฝนก็เพิ่งได้หายนะครับเพิ่ง2 วันนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งเชือกนะครับ พังพลอย อ้าวถูกใจเลยนะครับมีทรายให้เล่น มีทรายให้เล่นนี่ แก้อาการคันไปได้นะครับนี่ แก้อาการคันไปได้ในตัว เละนะครับนี่มีเป็นคันรถก็เละดูทรงแล้วนี่ เล่นน้ำก็โหดนะครับ เล่นทรายก็โหดเหลือเกินดูนะครับ จัดเต็มไป นี่ก็คือการไล่แมลงของเขา ชนิดหนึ่งนะครับนี่ ถูกใจเขาเลยนะครับ ดูอาหารมาให้จะสนใจไหมนะครับ จะกินไหมจ๊ะอ๋อกิน <laughs> ไม่เล่นเลย ขอกินก่อนแล้วกันนะครับ ทางพลอย บ่ได้ไปบ้างทะลุบ่ครับ น้ำท่วม ใหญ่มาอยู่ไส อ๋อใหญ่อยู่ข้างใน ธรรมดาครับน้ำมาเยอะนะครับวังทะลุก็น้ำท่วมนะครับ พอดีคุณตามีอีกหนึ่งเชือกนะครับ ตัวนู้นนะครับตกงานนะครับนี่อยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้ตกงาน นะครับก็จะอยู่ในซุ้ม อยู่ในของไอ้ ที่เขาตกงานนะครับของวังทะลุนะครับ นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชมนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับยังไม่จบยังมีอีกหนึ่งเชือกนะครับตรงนี้อยู่ข้างๆกันนะครับก็จะเป็นพ่อพลาย งายาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวพารับชมนะครับอีกสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปรับชม อีกหนึ่งเชือกนะครับจะเป็น พลายสมคิดนะครับงาใหญ่งาสวยนั่นเองนะครับ ก็กินอาหารแล้วครับไม่สนใจเล่นแล้วครับขอกินก่อนแล้วกันนะครับ เล่นเรื่องเล่นเอาไว้ทีหลังนะครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ สำหรับพังพลอยนี่นะครับ นี่แหละครับหุ่นก็หุ่นดีนะครับ เอา <laughs> อยากเล่นต่อนะครับ อยากเล่นต่อนะครับ น่าจะยุงเยอะนะครับยุงน่าจะเยอะแล้วก็ กัดตัวเขานะครับ มาครับ ถึงคิวพ่อหนุ่ม ก้านยาวของเราแล้วนะครับหนุ่มก้านยาว พายสมคิด คุณตาก็เห็นเดินอยู่นะครับเมื่อกี้ ไปไหนแล้วนะครับนี่เลยนะครับ พ่อพายสมคิดตาโต พ่อพายสมคิดตาโตนะครับ ตายังกับไข่ห่านนะครับดูนะครับ ดูดวงตานะครับ ใหญ่เหลือเกิน เป็นไหนตาตกมันยัง เดือนไหนครับ เดือนพฤศจิ นะครับ อีกเดือนหนึ่ง
เปิดรูแรกแล้ว
โอ้เปิดรูแล้ว
เปิดรูแล้ว
โอ้มีอาการด้วยเห็นไหมเนี่ย มีอาการ
รูแล้วเปิดรูแล้ว
แต่ยังไม่หนัก โอ้ ออกไปได้มาได้นะครับคุณตาบอก ยังไม่ตกมันแต่ ขมับเปิดแล้วนะครับพูดง่ายๆดูกลางหูด้วยนะครับ แต่ก่อนนี้จะนิ่งนะครับมาก็เฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็ จะตกมันแล้วนะครับสำหรับพ่อพลายสมคิด ของเราอีกหนึ่งเชือกนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ติดกับ พังพลอยนะครับพังพลอยสาวสวยของเรานั่นเอง นะครับดูจ้องเลยนะครับตาโตใส่ผมเลยนะครับ ดูตาโตเลยนะครับ ไม่เคยเป็นแบบนี้นะครับพ่อพลายสมคิด จะไม่สนใจคนจะไม่สนใจคนด้วยนะครับ ถ้ามาประจำนะครับ เขาก็จะกินของเขาแต่วันนี้เขา รู้สึกว่าจะหวงถิ่นแล้วนะครับ พ่อพลายสมคิดรู้สึกว่าจะหวงถิ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเดินมาฝั่งนี้เขาจะเป็นยังไงนะครับเขาจะหวงไหมนะครับเห็นไหมครับนะ หวงแล้วครับเริ่มหวงถิ่นแล้วนะครับ เริ่มมีหวงถิ่นตัวเองแล้วนะครับ มาดูนะครับเดินมาฝั่งนี้พ่อพลายจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ นี่แหละครับอีกหนึ่งเชือกนะครับที่อยู่ติดกัน กับพังพลอยนะครับ ดูนะครับมีอาการหวงถิ่นนะครับ ขอดูก่อนนะครับก็มองไม่เห็นนะครับแต่คุณตาบอกว่า ขมับเขาเปิดแล้วนะครับก็ระมัดระวังนะครับช่วงนี้แต่ยังพอไปไหนมาได้อยู่นะครับ ดูดวงตาครับโอ้ ดวงตาใหญ่จริงๆครับเชือกนี้นะครับ สำหรับพ่อพลายสมคิด อีกหนึ่งเชือกนะครับ ที่เวลามีอาหารนะครับผมก็จะแบ่งให้เขาประจำเหมือนกันนะครับเพราะว่า อยู่ใกล้พังพลอยนะครับก็เอาอาหารมาแบ่งให้เขาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับมีอะไรสอบถามก็ ด้านล่างเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เช่นกันนะครับ ตรงไหนที่ผมไม่ได้ตอบก็แสดงว่าไม่เห็นนะครับ งาใหญ่งาสวยครับ สูสี โอ้น่าจะ สูงสู้มอสไม่ได้ครับแต่ก็ น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ ของคุณตาเหมอนะครับพ่อหนุ่มสมคิด ตาโตนะครับ ดูนะครับงาไขว้กันอย่างสวยนะครับ ยาวนะครับ แต่ คือไม่ใหญ่ จนเกินไปนะครับ แต่รู้สึกว่าจะหวงถิ่นมากๆนะครับ เริ่มมีอาการ จ้องผมนะครับจ้องผมตลอดเลยนะครับ รู้สึกว่าจะจ้องผมตลอดด้วย สำหรับพ่อหนุ่มสมคิด เชือกนี้นะครับ รอดูนะครับว่า เขาจะตกมันตอนไหนไม่รู้นะครับว่าคุณตาจะเอาไว้ตรงนี้หรือว่ายังไงนะครับเวลาตกมัน ก็ต้องรอติดตามรับชมกัน เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ได้รับชมเรื่อยๆครับผม กับพ่อหนุ่มสมคิด ตาโต ด้านนี้ก็จากจะมืดนิดนึงนะครับมุมนี้นะครับ เพราะว่า บังแสงอยู่ เสียงตัวไหนเล่นโซ่เอาซะผมต้องมองนะครับ ต้องมองดูนะครับ สวยงามครับพ่อหนุ่มหล่อของเรา นะครับอายุก็ไม่เท่าไหร่นะครับนี่ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะพยายามตอบ ให้และก็หาคำตอบมาให้นะครับผม วันนี้ก็ลาไปกับพ่อหนุ่มนะครับ พลายสมคิดนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับพังพลอยก็ นู่นเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้า คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ